เงินจากโครงการรับจำนำข้าวที่ส่งถึงเกษตรกรได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับชาวนาจำนวนไม่น้อยสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งและเป็นการลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคง ภาพเก่าๆของเกษตรกรที่มีหนี้สินพรุงพรังจนต้องขายนาใช้หนี้ ภาพของผลกำไรจากการทำนาที่ต้องมาจ่ายค่าดอกเบี้ยภาพต่างๆเหล่านี้กำลังจะเลือนหายไปจากเกษตรกรและชาวนาไทย
ทำนาไปก็ขาดทุนค่ะ ปุ๋ยก็แพง ค่าแรงงานก็แพง แรงมาก พอมีระบบจำนำข้าวก็รู้สึกว่าเออดีใจหน่อย เมื่อก่อนมันมีแต่ขาดทุนขาดทุนใช่ไหมคะ ยังไม่มีเงินออมค่ะ เป็นแต่หนี้นะคะหนักใจเรื่องหนี้ค่ะ เรื่องหนี้สิน เหลือจากใช้หนี้ก็ เลี้ยงหลานดูแล ค่าน้ำค่าไฟ ตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นได้ร่วมโครงการรับจำนำข้าวค่ะ จะใช้จ่ายใช้สอยยังไงก็เออสะดวกสบายขึ้นเยอะค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนนี้ต้องห่วงภาระหนี้สิน ตอนนี้ก็เออดีขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่ได้ร่วมโครงการรับจำนำข้าว
เราอาจพูดได้ไม่เต็มปากว่าเงินราคาที่รับประกันไว้จะทำให้เกษตรกรไม่สามารถมีหนี้สินหรือปลดหนี้สินได้จนหมดจากโซ่ตรวนที่ถูกติดแต่เราสามารถพูดได้ว่าเงินประกันที่รัฐบาลกำหนดไว้จะทำให้เกษตรกรสามารถลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งและสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้เพราะอย่างน้อยเงินประกันดังกล่าวก็เป็นสิ่งยืนยันให้กับเกษตรกรได้อุ่นใจว่าการปลูกข้าวครั้งนี้จะไม่ขาดทุนจากต้นทุนการปลูกข้าวที่สูงขึ้น